ประวัติแซม มอร์ซีย์ เกิดเมื่อวันที่ 10 กันยายน ค.ศ. 1991 เขาเป็นนักฟุตบอลอาชีพตำแหน่งกองกลางตัวรับ และเป็นกัปตันทีมของสโมสรอิปสวิชทาวน์ และในปี 2013 แซม มอร์ซีย์ย้ายไปร่วมทีมเชสเตอร์ฟิลด์และได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำฤดูกาล 2013-2014 หลังจากช่วยทีมคว้าแชมป์ลีกทูและเลื่อนชั้นสู่ลีกวัน เขายังมีบทบาทสำคัญในการพาทีมเข้าสู่รอบเพลย์ออฟในฤดูกาลถัดมา มอร์ซี่ย้ายไปร่วมทีมวีแกนแอตเลติกในปี 2016 และมีบทบาทสำคัญในการช่วยทีมคว้าแชมป์ลีกวันในฤดูกาล 2017-2018 หลังจากนั้นเขาย้ายไปมิดเดิลสโบรในปี 2020 ก่อนจะย้ายมาร่วมทีมอิปสวิชทาวน์ในปี 2021 มอร์ซี่เข้าร่วมทีมอิปสวิชทาวน์ในเดือนสิงหาคม ค.ศ. 2021 และได้รับการแต่งตั้งเป็นกัปตันทีมในเดือนตุลาคมปีเดียวกัน เขามีบทบาทสำคัญในการพาทีมเลื่อนชั้นจากลีกวันสู่แชมเปี้ยนชิพในฤดูกาล 2022-2023 และต่อเนื่องสู่พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลถัดมา แม้ทีมจะตกชั้นในฤดูกาล 2024-2025